มึงแน่พี่น้องพูน
โอ้ยแม่นความเพิ่นพี่น้อง
สมกับเสาอยู่
<laughs>
แต่ว่าต้องลากเร็วๆ
บ่
บ่ต้องลากยาว
โอ้เนาะโอ้เดี๋ยวเขาตีตั้งแต่อื้อบ่แม่นจับแต่ละตัวเด้อบัดนี้
อืมเขาทาอยู่ อ้าวสวัสดียามเช้าๆครับทักทายกันเสาร์วันที่ยี่สิบสองพี่น้อง ขอกันริมอ่างริมเกินคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านทั้งพี่น้อง ชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง มาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้อง หาเลาะอ่างเลาะ ริมอ่างริมบึงหาสอนแมงตับเต่าแมงดาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ อ้าวมาหอดน้องสายแน่พี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะมาหลุนน้ำคนตรงปลากับยายเกดเด้อจ้ามื้อนี้ป้ามาลงลำเขาเอิ้นหยังก่อนล่ะ
อ่างเก็บน้ำ
<laughs> อ่างเก็บน้ำตอนแม่งกับเตาจ้า
อ่างเก็บน้ำตามบึงตามหนองนี่ล่ะพี่น้อง หาสอนแมงตับเต่า
โบกคักขนาดเนาะ
ฮะ
โบกคักเนาะ
อืมน้ำเริ่มลดแห้งใส่ตุ่มสิถือไปจักเนาะ
นะสิมาใส่อยู่ดอกจักหมู่
อืมพากันเว้าซื่อๆว่าสิมาใส่บ่ทันได้มาจักเทื่อพี่น้อง อ่ะลุ้นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ ว่าสิพากันพักก็คือจังพ่อไปได้อยู่พี่น้อง ก็พอพี่พอน้องไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งหาอยู่หากินไปเรื่อย เห็นบ่ยายเกด
คือบ่เห็นคือมิดแท้
มิดบ่
อืม มันถือกหม่องบ่
อืมว่าท่านถึกหมองถืออยู่เนาะ
บุ้ย บุ้ยมันแรงเขา ฮะ
แต่มันสอนยากพี่น้องมันอยู่ตามน้ำตื้นๆนี่
อืม ตื่นอีหลี
อืมเขาต้องกดสวิงให้ได้ โอ้ยก็ถือว่าถืออยู่ตัวละ
ถึก
ลงที่แรกวางหันบ่ถือหมองมันเนาะ
บ่บ่ เป็นน้ำหมองเด้อ
อืมเป็นน้ำหมองคือกันล่ะพี่น้องหมองมันอยู่
เออ
อืมสอนปักได้
บ่ได้เอาถุงมือเด้อมื้อนี้
ถือหลาย
ระวังยากยากสอน
อืม มันเป็นตัวผูเนาะ
จัก เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นบ่แม่นคนละพัน
บางคนก็ว่ามันเป็นตัวผูล่ะ
อืม เฮาเอิ้นตัวผู้
อืม
อันนี้บ่สอนมัน
แต่ว่าถ้าใส่ตุ่มนี่บ่ค่อยเข้าเด้อพี่น้องโตที่ไอเอิร์กมีสอนนี่
สิเขาจะโตอันน้อย
อืม ที่เขาติโตแม่
ตุ้ม
ตัวอ้วน
มาเบิด หาบาดแรกแหกหมานพี่น้อง
เอาบาดแดกแหงมันพี่น้อง เอาลุ้นน้ำกันพี่น้องมากันยามเช้าบรรยากาศฮ้อนๆคือเก่าล่ะพี่น้อง
นั่นมา นั่น นั่นก็สวิงบ่บ่ลงหยังวะ
เห็นอยู่เนาะ
เห็นอยู่ โต
จักโตเกี่ยวนี่
จัก
เอา เก็บสะสมไปเรื่อยละพี่น้อง
เราตัดอมแต้มเนาะ
อืม มันก็ถือเป็นบาทเด้อพี่น้องบ่ถือหลายก็หลาย
มันกดบ่ลงมาหันเห็นอยู่เด้โตมัน
อืมถือไปสองตัวเดียวนี่ แต่น้ำมันหน่อย มันได้กดสวิง โอ้ยพันตัวใหญ่ตัวละ
อืม
นี่ตัวแม่พี่น้อง
โอ้ย นี่นี่นี่ตอนเขาใส่ในบึงบ้านเฮาเนาะ
นี่นี่ เออ ถ้าใส่ตุ่มมันสิถือตัวนี้ล่ะ เฮ้ย ว่าจะได้กินกระเซาอีกแล้ว
อย่าเศร้าติเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิว่าเมื่อย หัวหัว
อุ้ยถือหลายตัวตัวแล้วนะ
หลายตัวอยู่สิบเกือบสิบอยู่ โอ้พี่เด้
แน่ยังอยู่ เอาถือคือกันเนาะ
ถือ ประกาศจับแห้ง
อืม
ปุ่นเด้ปุ่นดูดปุ่นบัว
นี่ โอ้ถืออยู่ตัวล่ะ
เดือกอยู่
อืมสมกับเห็นถืออยู่
เบิดเนาะดำๆไปเหลี่ยมเลย
ถือบ่
อุ้ย ทึกทึกทึก
เอ้ามันเป็นรอฟังหวยเด้อพี่น้องตัวนี้
มา
มาถูกเทือพวกเข้ามาบ่ฮอดพี่เนาะ
บ่ อุ้ย
สอนแต่หมองเก่ามาสองรอบบางหันสองสามรอบ เอ้าใส่ล่ะถือคักบ่
โอ้ย
โอ้ถือของเพิ่นอยู่ตัวละพี่น้องคุณ
โอ้ย เดี๋ยวย่านเศร้าถิ่มไปนำ
ทิมเรื่อย
โอ้
<laughs> เก็บเอาเลยตัวใดเห็นแล้ว
บ่คันถิ่มแน่เนาะ
อืมเศร้าไปสมาก็เอาถิ่มน้ำ
ของขี่เหอะโอ้ยอุ้มเห็นบ่
เอ้ากะสิพูดนั่นนั่นนั่น กะสิพ่อได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ส่วนแมงดาบ่ท่านเห็น
หาหมานคือเก่าแล้วมัน มันถือกมองมัน
แมงตับเต่านี่คิดว่าหมานคูเหมออยู่มากก็ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
พอได้กินอยู่
พอได้ปนอยู่จ้ะพี่น้อง
สอนหมุนเวียนน้ำบริเวณเดิมๆนี่ล่ะพี่น้อง แต่จุดเกตสอนบางหันบ่ท่านสอนพ่อเถื่อกำลังมาลองเบิ่ง
เธอกำลังมา
มาวันนี้ก็ลงไม้เก่าไม้เก่า
แม่ มาบ่หอดจักเทื่อ
มาหมดจักเถื่อ
หามัน
มื้อนี้ย่างขามเลยพี่น้องหมองเก่า ย่างมาใส่หมองใหม่เลยบรรยากาศริมอ่าง เป็นตามมาปิกนิกเด้อพี่น้องนี่ตามโพ้นตามผามันมีห่ม มีห่มต้นกระโดน อืม มากินข้าวปลาคือสิเขาทาเป็นโพ้นหมองเขาพักบ่ ว่าแต่ยามมันเห็นเนาะ
น้ำมันเห็นอยู่เด้ขันมันได้ไม่โอ ต่อต่อต่อ
ระวังไหนข้างล่างข้างหลังเป็นคลองน้ำ
บ่
เป็นห้องมัน เอาก็ถืออยู่ตัวล่ะ
ถือละเนาะเห็นมันเป็นดำๆอยู่
อืม ปานนี้หลากสวิงบ่ทันเพิ่นว่า
คมบ่ลง
ปลาคอหน่อยนี่หลายคักเนาะ
แมน
แต่บ่ค่อยได้เอาดอกพี่น้อง
ตามที่เมื่อ
อืมกลัวสิเมื่อเน่า นั่นดิ
มันจะเกือบสีปูตัว นั่นโอ้ยหัวปลาคอ
อืม <laughs> ปลาลูกคอกปลาคอหน่อย ซ้อนถือเกือบทุกบาทพี่น้อง
มานอนเนาะ
อืมปลาคอหน่อยนี่
อูกินเด้
อืมรอตีนพ่นมักอยู่ ตกว่างไหนข้างหลังเป็นว่าง
ตกได้เนาะ
ถือ <laughs> เลือกยังได้น่ะ
ตาตาถอยถอยถือกันเนาะ
ถือวะ เอ้ยแลนหยาบๆเลยตัวละพูด
โอ้ยบ่ได้คุยได้เนาะ คนหมาน
<laughs> คนหมานเนาะ
มาหมานหน่อยก็หมานหลายเด้อเนาะพี่น้อง
อืม ก็ได้ปนอยู่ดอกแมันหมูหมานหลายก็ได้
อุ้ยใส่แม่ นี่ใส่ตุ่มเข้ามามันสิเขานี่
อืมมีแต่รุ่นไอ้ ตัวแม่ล่ะเขาคันใส่ตุ่ม
อืม
ตัวผู้ตัวที่เอิกมีสอนบ่ค่อยเขาตุ่ม
เอา
เบิดเนาะ
เบิด
เอาเก็บสะสมไปเรื่อยพี่น้อง อาสิมันพอได้ปนอยู่ดอกพี่น้อง
จังไดไปยังอู้เขาท่าบ่ เอาเอาเอาโอ้มันอยู่ในตีนพ่นเนาะ
เออแต่ว่าอย่าลากเงามันอยู่ตีนโพน
โอ้ เอาสู้สู้อีพ่อ เหงาเหงาไปยังเหลี่ยมใส่คนพี่น้อง <laughs> พอละมันสิเมื่อย โอ้ย คนถือคักที่เราพี่น้อง
อยู่ตีนโพน
<laughs> คักคักคัก
ไงพี่น้องคุณ
โอ้ยแม่งความเพิ่นพี่น้อง
สมกับเสาอยู่
<laughs>
แต่ว่าต้องลากเร็วๆ
บ่
บ่ต้องลากเงา
โอ้เนาะโอ้เดี๋ยวเขาเขาตีจังจะ
อืมเขาทาอยู่
บ่แม่นจับแต่ละตัวเด้อบัดนี้
บักคอหน่อยหลายอีทีเนาะ
แม่น
ถือกูบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยลงน้ำก่อน อุ้ยถึกหลายเนาะ
อุ้ยถือหลายเด้
ปาดพี่น้อง สมเพิ่นนั่นใส่เอายางคักเนาะ
อืม มันหักเป็นใส่บ่ปันใด
แม่งกี่เตา พันหน่อย <laughs> เฮ็ดที่ว่าน้ำคือตัวหน่อยเด้มันพันหน่อย
พันหน่อย อย่าด่าว่าพันไหนล่ะพอวะ <laughs> มันก็แสบคือกันเด้อพี่น้องทอดกรอบตัวหน่อยๆนี่ วิธีเฮ็ดกินกระทอดกรอบแล้วพี่น้องตำแจ่วลวกผักเข้าทาคือกัน แสบกับแสบแบบบ้านเฮาล่ะพี่น้อง
คนก็แซ่บคือกัน
อืม อาหารบ้านเฮา แสบคือบ้านเฮาล่ะ
หน่อยก็แซ่บเด้อจ้า
อืม นี่ปลาคอหน่อยนี่หลายแห้ง
แม่น พ่อเอาหมอมานำเนาะเฮ็ดกินเถียงค่อยเมื่อ
อุบ่
แม่น
มกมกมกหมอ
โอ้ย
เอา หมานขึ้นมาเรื่อยแล้วพี่น้องคุณ
เนี่ย หางพันหมานแมงดา
อืมแมงดาบ่ทันหมาน ต้องได้แมงดานำเด้อพี่น้องมันจะปนแสบ
คัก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 คนนี้เดียม
คักบ่ มันอยู่รอตีนโพ่นยังวะ
มันอยู่รอตีนพุ่น
อืม
แมงดานี่นี่ รุด
<laughs> บ่ทันถือพ่อโตเนาะแมงดา
แม่นมึงเด้อเฝ้าถาข่อยแน่
เอาถืออยู่ตัวละพุ่น
กันมุนมุนได้อะโลด
พี่ออกออกเก็บพี่
โอ้ ตาเด้อ
เร็วครับ
นี่ตีก็สิย้อนสอนบาทหนึ่งมันจะอยู่หม่องเก่า
อืม ถ้าคนยำเนี่ยมันสิหนีไปเรื่อยแล้วพี่น้อง
แม่น ถือบาทแรกเนาะ
อืมมันสิถือบาทแรก บาทสองบาทสามไปแล้วหาย หนีเร็วครับ
มันให้ข่อยไปเร็วคือว่าได้ยามมันหลุดจากสวิงเขาเร็วคือหยัง
อืม มันแม่งไปสาเด้อพี่น้องแม่งตับเต่านี่ไปเร็วอีหลี สังเกตมาเบิงไต่ไฟเบิงยามคืนยามลอยน้ำ
<laughs> เร็ววะ
ไปเร็วแห้ง ตักนี่บ่ทัน
ยามมื้อคืนนี่เนาะไปตาสวิงมาตากเนาะ
อืม แม่นไต่แล้วเอาสวิงตัก
อืม
มันสิลอยให้เห็นเลยพี่น้องยามกลางคืน
โอ้ โห เอา
เอาหมานเหลืออยู่ ก็ได้อยู่
ใจหน่อย
อืมลอย
พี่ <laughs> พันใดละอีพอบ่
<laughs> พันลูกมัน มันเป็นพันอันใหญ่มันบ่ทันใหญ่
หืมเบิดไง
เบิดใหญ่บ่
เออพัน
มันเป็นอีกพันหนึ่งที่สัน
แมน
เอ้ยเอ้ย
ไปที่มาไปที่มา
เอ้ยเอาเบิ้งใครจะมันกว่ากัน
เอาไว้
เอา เอา เอาเป็นดำๆเลย
ไปประท่านเพิ่นพี่น้องเลย
เอา เอา เอา
ไปบ่ได้
นะ อุ้ยยายเกดเลย
โอ้ย เอามาพี่
ยัวๆเลยถือว่าตัวนั้น
โอ้ยมาเบิ่งแหน่อาญาคือกัน
เบิ่งของยายเกดพี่น้อง
ว้ายบ่ธรรมดาคือกันเด้อ
หยาบหยาบเลย สมกับเห็นมันลอยขึ้นอยู่เนาะ
แมน
เอาใส่บ่ใหญ่ปานใดกะสร้างมันเท่าพี่น้องว่าแต่มันหมาน
น้ำกลนเพิ่นบ่ทันพี่น้อง <laughs> ขาดีโพด โอ้ย
ก่าวบ่เลี้ยวแต่ก่าวยาวผู้ชาย
โอ้ยคักเนาะ
เนาะเว้าบ่ออกเด้อพี่น้องเมื่อย
อ่ะต่อ
นั่นตัวหนึ่งปลาคอบ่โอ้ปลาคอ
พอ
ปลาคอหน่อยหลายอีหลี
เขาว่าพ่อเอาหมอมาโอ้ยังวะ
อืม เอาเบิด เอามาเบิ่งของผมพี่น้องบัด
อย่ายังอยู่เด้อ
ยังอยู่บ่
ยังอะเนาะ
โอ้คนแห่งอยากโซ่ผลงานอยู่ เอา
โตแน่พี่
เบิ่งบัด โอ้ยเพิ่นอยากโซ่ของเพิ่น นี่ได้หลายเติบพี่น้องบาทวังหัน
เตอ
หลากสวิง ยาวแข่งกันโอ้ย เบิ่งในยั่วๆล่ะ
พิษตะพันไหนแมงดาเนาะ
อืม พูนบ่ธรรมดาคือกันเด้อพูน
เดี๋ยวเด้อ โอ้ยของเพิ่นพี่น้อง
พูนหยาบหยาบคือกัน
โอ้เพิ่นได้ตัวใหญ่เว้ย
อืม
อันจังสีก็เป็นตะมันเนาะ
ฮะ สอนไปน้ำพักผ่อนเศร้าไม่แห้งไปน้ำเด้อพี่น้อง
ไปเรื่อยๆ
เอาแบบเงี้ยวๆบ่ได้
<laughs> แต่ของมันยังเหลือหน่อยอยู่เด้อ
เออ
<laughs> ให้เร็วก็ได้
นั่นปลาคอมีอีกแล้ว
นี่มีทุกบาท
เออถ้าตั้งใจเก็บได้หลายได้ปลาคอ
มันต้องเอาน้ำแข็งมาเนาะ
อืม กองโฟมมานำ
อืมต้องก้มหน่อย
เอา
อ้าว
รุ่นต่อไปพี่น้องมานี่ เอาน้ำในอ่างก็เริ่มลดเต็มทีแล้วเด้อพี่น้องมองสอนหลายหลายตอนนี้ ก็ถือว่าถือกอยู่พี่น้องแมงตับเต่า พี่น้อง มันขยันก็มาสอนได้เบิ่งแน่พุ่น มองสอน ขยันหลากสวิงเร็วๆนี่มันถูกบาทเนาะยายเกด
แม่นจ้าเอาสู่กันเลย <laughs> เอาเวิ้งไปสิมัน
หลายคนเฮี้ยงกันนี่แห้งถือดีเลย
แม่น
เอ้าว่ามันเห็นอยู่ล่ะ
อุ้ย พูดน้องข่อย
ถือคือกัน
บ่บ่มีหมู่กับแข่งสองคน
เอาเบิ่งของยายเกดก่อนพี่น้องพูนหยาบหยาบเลย
ไม่บ่ธรรมดาคือกันเด้อ
เป็นดำๆเลยพุ่น เฮ้ย
บ่มีหมู่ก็ แข่งกันอยู่สองคนนี่นะ
ถ้ายำเฮี้ยงกันเนี่ยมันสีถือดีตัว
แม่นมันลบ
อืม
ไปตามอีกผู้หนึ่งเนาะ
มันลบผู้หนึ่งกับไปตำผู้หนึ่ง จริงๆสอนแมงตับเต่านี่ต้อง
คนหลาย
เลี้ยงซิบพี่น้อง
เห็นบ่อันไท เอฟ ซี เพิ่นสอนเนาะ
อืม เขามาหลายคนเขามาเป็นกลุ่ม
อืม
กลุ่มละสิบกว่าคนเขาสีเลี้ยงหนากระดานกัน
มันสิไปใส่ได้ละแมงดาเนาะ
อืมมันลบผู้หนึ่งกับไปถือผู้หนึ่ง
เออ
เอาพวกเขามันแมงตับเต่าไอ้ล่ะ
อุ้ย นะหอพุ่นละโดนหัวไทยกี่พุ่นละ มื้อนั้นก็สุดท้ายเด้เนาะ
อืม
เบิด
หมดเอามันก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องนะ
มา มามาเบิ่งของ
มันคือกันนะ
พ่อใหญ่เหลี่ยมมันนี่ <laughs> โอ้
กลัวสีกลัวสีมันนี่ก็จนหายใจทั้งปากละพี่น้อง
มาเลย <laughs>
อากาศก็ร้อนน้ำ หลากสวิงขันหลากสากบ่ท่าน
แม่น
ต้องหลากเร็ว
โอ้ยใส่เนาะ
เออ ถือว่าออกกำลังพี่น้อง
<laughs> ออกปวดเนาะ
ออก ออกจนเกินไปบ่จักเนาะ
แม่น อุ้ย เหี้ยหน่อยตับๆเลย
ฮะ เหงื่อออกน้ำยังกินแสบ นะกับมันคือกันเด้อพี่น้อง
โอ้โอ้
แต่พักกันรุ่นแมงดาบ่ท่านได้พ่อโตพี่น้องตอนนี้มันแต่แมงตับเต่า
พูน
แมงตับเต่านี่ขาดว่าถือทุกบาทน้อยยายเกต
ทุกบาทจ้า
บาทบ่หลายก็มีอยู่พี่น้องสามสี่โต
ก็บ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งเนาะ
อืม บางช็อตบางตอนก็บ่ได้ทายถ้ำ เอา
พูน
โอ้กดลงแน่บาทนี่ ที่บินนี้
พูน
พูน เอาสวดสวดแล้วเด้อพี่น้อง ยังแต่บ่ทันได้แมงดา มื้อนี้ก็สิมันคือเก่าล่ะพี่น้องแมงตับเต่านี่พากันเมื่อยกับสนห่มไปนำล่ะพี่น้อง
ว้าย
<laughs> ฝืนฝืนหลายบ่ได้ เมื่อยกับเขาห่มมีไข่อยู่มีห่มพักพี่น้อง
ที่หอมเบิดเนาะ
เออ เป็นห่มต้นกระโดนเป็นโพ่นล่ะพี่น้อง วิวงามงามพุ่น ตำซอ
โอ้ยพญาเลียมพญาเลียม
ฮะถือหมองมันที่ไร
ถือมองถือมอง
ก็สมัครอยู่รอตีนโพ่นพี่น้อง
แม่น
เขาท่าปะ
โอ้ย ขอทานแล้วเนาะ
นี่ลักษณะ ตัวนี้สิเป็นโพ่น พยายามสอนขางตีนโพ่นนี่ถือทุกบาทอยู่พี่น้อง
ถือกี่หลี
อย่างบ่ได้ก็มีสิบ หรือว่าสี่หาโตมีปุ้ยนี่เหมือนสี่หาโตแล้วปุ้ย
โอ้ย เฮ้ย
มึงแน่พี่น้อง
บอมันถือข้างมันติละนี่
อืม
ยำขึ้นเป็นดำๆเด้
ปาด
สุดยอดสุดยอดทนหมาน
โอ้ คนหมาน
คล่องความหมานตลอด
บ่ลดเลยเนาะความหมาน
บ่บ่เถามันได้ยังหมาน
แห้งเถาแห้งคังบ่
ยังเถายังคัง
เอามันกับขึ้นอยู่กับประสบการณ์ล่ะพี่น้องการหาอยู่หากิน บ่มีโรงเรียนเปิดสอนเด้อพี่น้องตัวนี้
โอ้ตะกี้มาอยู่ใหม่ๆบ่เฮ็ดหยังบ่เป็นเด้อ ไงใครก็บ่เป็น
มันสิประสบการณ์การหากินมันสิฝึกให้เฮารู้เอง ให้เฮาหมานเองล่ะพี่น้อง
จะมาเฮ็ดเนาะ
พูนทำหาเห็ดล่ะพูนโอ้ยังหลายอยู่ตัว
โอ้ย บ่ได้ตัวเจ้าเด้ยังวะ ความหมานยังวะ
อันดับแรกของความหมานก็คือความอดทนล่ะพี่น้อง
ก็บ่ต้นสูง
ต้องอดทนสูงถ้าอดทนบ่สูงนี่บ่หมานพี่น้องตอนสองสามบาทบ่ถือใจออกนี่แล้วเลย
เฮ้ย ยัวๆเลยปานนั้นโดดลงกับปานนั้น
โอ้ย คันบ่ท้อนี่หมานน้อยยายเกด
แม่น
ฮะลุ้นนำกันอีกพี่น้อง มันยังบ่ทันได้แมงดายายเกดบ่ทันยอมอยู่ตอนนี้
เอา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 สู้สู้มีอยู่บ่พ่อใหญ่เหลี่ยม
อยู่ถืออยู่แนมเห็นอยู่
ถอยเร็วบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยต่อ
หมองมันเคยมี ต่อหลายแฮะนั่นนั่นนั่น
เอาระวังเอาระวัง
เดี๋ยวเอาอีกก่อน ขึ้นยามยามเลย
เอาเอาสู้สู้สู้
ฮะคิดว่าคักอยู่พี่น้องมื้อนี้
อุ้ย โมเมนเว้าเล่นเด้อพี่น้องมึงแน่มึงแน่
อุ้ย หยาบหยาบเลย
แต่แต่จะฟังเด้อเสียงเสา
เสียงเศร้าบ่พันว่ากันพี่น้องยายเกดยาเศร้าถิ่มน้ำก็มีพี่
ใจ
พี่
โอ้อีหลี เพิ่นยังสอนเมื่อยพี่สาวเพิ่นถิ่มอยู่
กว่าสิได้กินกะจนเศร้าคือว่าล่ะพี่น้อง
โหดเนาะ ก็ม่วนเลยล่ะ
อืม
มื้อใดว่าสิพักก็บ่พอสิได้พักเนาะ
ถ้า มันมากก็พอได้อยู่พี่ ยายเกดเอาถิ่ม
<laughs> มันหลายโพด
อืมเศร้าถิ่มน้ำ เอ้าหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่
โอ
เห็นว่าเศร้าๆนี่ก็บ่ได้ท้อเด้อพี่น้อง
้ สู
เศร้าซื่อๆ
เศร้าสู <laughs> นะพอหยอกกันเล่นพ่อได้ม่วนพี่น้องเอ้ย พ่อบ่เมื่อยแห้ง
หาอยู่หากิน เมื่อยจังสิล่ะพี่น้องก็คือนอนหลับดีแฮง
<laughs>
อ่ะ
โอ้
เอ้ย
ย ป้าดพ่อใหญ่เหลี่ยม
ถือคักอยู่ได
เจ้าคือ
มึงแน่พี่น้องกูบาทเดียวเด้อพี่น้อง
เจ้าคือหมานคือกันแต่ก็มีอัน
แต่ต้องลากเร็วๆแน่จักหน่อย ใส่แขนกด กดให้กรอบสวิงลงใต้น้ำให้ได้ใต้หญ้าให้ได้
จังซี่เฮ็ดบ่ได้เดียว
อืม ถือว่าหมานเด้เนาะ
หมาน
เอากดลงมันจะบินหนี พูนพี่น้อง เสียอย่างเดียวว่าท่านใดแมงดาพี่น้องส่วนแมงตับเต่านี่ยั่วๆเลยตอนนี้ ถือว่าหมานสุดยอดอยู่
ไหนพ่อใหญ่เหลี่ยม
อุ้ยหลอดตีนโพ่นถือดีแห้ง
โอ้ย
กินเป็นดำๆเลย
โอ้ย โอ้ยขอยบ่ยางอ้อมน้ำเจ้าดอกเด้อโพด
เดี๋ยวล่างก่อน
ยังเอาต่ออีก โอ้ยเป็นตะมันเนาะ โอ้เขาทางของคนอยู่ตัวละ
ถือแน่อยู่หักบ่หลายปานใด เดี๋ยวพอได้อยู่
เอา บาดหน่อยเป็นไรนั่นละ พูด
โอ้หลายเติบอยู่ตัวละ
โอ้ยไปว่าหน่อย
มันอยู่น้ำตื้นๆติดตีนโพ่นพี่น้อง ลงเลือกแห้งกับบ่บ่ถือ
บ่ถือบ่ถืออยู่ตีนโพนโอ้ยใส่ไหม
อืม
ตอนมาเอาตุ่มมาใส่ก็สิถือใส่ใหญ่ๆเนาะ
อืมติดมาลองอยู่ดอกจักมือ เอาเก็บเหล็กผสมหน่อย
โอ้ย แม่งดางพันใดอยู่
ตอนนี้ก็ยั่วยั่วเลยล่ะพี่น้อง เสียแต่แมงดาบ่ทันใดเนาะ สลับสับเปลี่ยนกันเมื่อยพี่น้อง
โอ้ยถืออยู่ถืออยู่
ถืออยู่เนาะ
ถือ โอ้ย เขากดมาลง
มันสิอยู่ตาม ตื้นๆพี่น้อง ถ้าลงไปเลิกแห้งก็บ่ถือ
เด้
มันต้องแขนกด
เออ
กดลงมันยังค่อยเข้าดี เนาะนี่ก็ถือว่ามันอยู่ดอก
อ่า มาเสียอย่างเดียวเพราะไหนแมงดาพ่อตัว
อืมแต่แมงดาบ่มีมื้อนี้บ่หมานเลยหมานแต่แมงตับเต่า ลงน้ำเลิกบ่จักแมงดาเนาะ
จาก โอเค
ไต่เอากลางคืนที่ถือบ่ที่เห็นบ่จักแมงดา
เดี๋ยวจังค่อยมา อืม
เอาหมานเติบหนึงอยู่ อ๋อพี่น้องสำหรับคลิปเสาร์วันที่ยี่สิบสองมีนาคมปีหกหกพี่น้อง พากันมาสอนกับยายเกดก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่หลักๆก็สิเป็นแมงตับเต่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ ส่วนแมงดาบ่หมานเด้อพี่น้อง บ่ได้พ่อโตมื้อนี้ แต่แมงตับเต่านี่หมานคักเติบอยู่พี่น้องจนเคิงถังยายเกด ตอนนี้ก็ กำลังพากันเตรียมสิเดินทางกลับบ้านล่ะพี่น้องให้ยายเกดลงไปล้างแมงตับเต่า ไปเบิ่งยอดได้ยอดหมานพี่น้อง ก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่พี่น้องมื้อนี้ คักคือเก่าบ่ยายเกดแมงตับเต่า
เบิ่งเด้อพี่น้อง
เนาะ เบิ่งแน่พี่น้อง ยั่วยั่วเลยพุ่น
ตาสะอ่อนคักพุ่น
อุ้ยล้างแล้วงามแห้ง แต่แมงดาบ่หมานพ่อโตพี่น้องมื้อนี้ อ๋อบ่เป็นหยังพี่น้องหมานแมงตับเต่าก็สุดยอดละหมานหลายซ้ำมันสิเครื่องถังบ่ยายเกด
คุณแล้วเบิ่งสิ
เนาะบ่หมานแมงดาก็บ่เป็นหยังดอกแมงตับ
โอ้
เต่าหมานผักหมานแหน่บาด
ว่าหมานบ่หมานเด้อพี่น้องเบิ่งแน่
เอ้ย
โอ้ยังหลายอยู่เด้อ
นี่ทั้งใส่หน่อยใส่ใหญ่ขะใส่ละพี่น้อง
<laughs>
ทั้งตัวผู้ตัวแม่ เอา
โอ้กวาดดีเนาะ
หมานสุดยอดคือเก่าละพี่น้องมื้อนี้
คุณ
ปุ่นตัวหนึงมันสิตกออก เอายอดได้ยอดหมานพี่น้องมื้อนี้บ่ผิดหวังอีกคือเก่าพี่น้อง ผลงานการเดินทางหาสอนตามบึงตามหนองตามขอบอ่างละพี่น้อง เสาร์วันที่ยี่สิบสองมีนาก็ถือว่าหมานสุดยอดพี่น้อง
เปิดปุรุ
พอได้อยู่ได้กินละพี่น้อง เมื่อยแต่กระสูอยู่พี่น้อง ย่ามสอนถือ
<laughs>
<laughs> ที่เห็นเศร้าๆนี่บ่แม่นพักกันทอเด้อพี่น้องแห้งเศร้าแห้งแห้งสูเนาะยายเกด <laughs> เอาหลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านละพี่น้องรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่
เฮียสู
สิเอาบรรยากาศ การหาอยู่หากินฝากพี่ฝากน้องเรื่อยๆละพี่น้อง ก็คอยรอลุ้นรอติดตามรับชมคนส่องป่ากับยายเกดพี่น้อง สำหรับคลิปเสาร์วันที่ยี่สิบสองก็คือสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำกับคนส่องป่าใหม่พี่น้อง
คอยรอลุ้นชม
เอายายเกดกลับบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ
เก็บแห้งไว้แห้งแห้งมีบ่หลาย <laughs> เอาไว้สู่มือใหม่พี่น้อง เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องกลับบ้านก่อนบ้านนี้ สวัสดีครับ